สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมานำเสนอหลักการทำงานที่ดีหรือ Principle of Good Working ซึ่งจะทำงานทั้งทีทำให้ดีให้ได้ ซึ่งมีหลักในการทำงานที่ดีให้ได้นี่ก็คือมีอยู่ 7 ประการ อันได้แก่ ข้อ 1 ทำด้วยความตั้งใจหรือทำให้ดีที่สุด คือเล็งผลเลิศในการทำงาน High intention ข้อ 2 ทำงานของนายจ้างเสมือนหนึ่งว่าเป็นงานของตนเอง Work for your boss as if your own job. ข้อ 3 ทำงานด้วยความซื่อสัตย์ไม่คดโกง ไม่เบียดเบียนเอามาเป็นผลประโยชน์ของตนเอง Honesty is the best policy. ข้อ 4 ทำงานด้วยความรอบคอบหรือ thoroughness ข้อ 5 คือทำงานด้วยความระมัดระวังไม่ให้เกิดความเสียหาย หรือ work carefully ข้อ 6 ทำงานด้วยความรวดเร็วและเรียบร้อย Work at a team. ข้อสุดท้าย อาสาทำงานให้เป็นผลสำเร็จ หรืออาสาเจ้าจนตัวตาย อาสานายจนคอแรง Willingly volunteer ครับ ก็นำมาฝาก FC ทุกท่านครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ขอบคุณมากครับ